คะ
เขียนเนี่ย
ป้าแอ๋วเออเริ่มที่จะมาเปิดร้านขายข้าวแกงอ่ะตั้งแต่ อายุเท่าไหร่คะเริ่ม
อายุยี่สิบกว่า
ก็คือว่าครั้งแรกก็คือขายแค่จานละห้าบาทเองเหรอคะ
จานละห้าบาทแล้วก็ขึ้นหกบาท
อ๋อ ค่ะอ่า
แล้วขึ้นเจ็ดบาทแล้วขึ้นแปดบาทแล้วก็มาขึ้นสิบบาท
ค่ะ
แล้วมาขึ้นสิบสองแล้วตอนเนี้ย
อ๋อจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณป้าแบบมีแนวคิดที่แบบอยากที่จะขายข้าวราคาถูกอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนมันไม่มีคนมีคนนิดเดียวคนถมที่ในเมืองทองอ่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ขายจานละห้าบาทอ่ะไม่ก็ขายคนกับลูกกับแฟนสองคน
อ๋อค่ะ อ๋อตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีแล้วคะคุณป้า
สี่สิบห้าปีอ่ะ
ทำไมคุณป้าถึงแบบไม่คิดที่จะกอบโกยไม่คิดที่จะแบบว่าเอากำไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบ
อา ค่ะ
ชอบไปเรื่อยๆไม่เราก็ช่วยเหลือเขาไปด้วยเขาไม่เคยมีตังค์เงี้ยเราก็ช่วยกันไป
อา อา ค่ะ ค่ะ
เอาไปพอเพียง
อา ค่ะอาใช่ไหมคะ
ก็เพิ่งจะขึ้นมาตอนเป็นโรคนี่ไง
อา ค่ะๆอ๋อเดิมอะมันสิบถ้วนใช่ไหมสิบบาทอา
สิบ ตอนนี้ขึ้นเป็นสิบสองคนไม่ค่อยมีถ้าขายถูกมันต้องคนเยอะๆ
ค่ะ อ๋อ
คนมันน้อยช่วงเนี้ย
คุณป้าขายทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุด
ทุกวัน
ทุกวัน
ตีห้าถึงบ่ายสามสองครึ่ง
ถ้าหากว่าคนอยากมาชิมคุณป้าคิดว่าเมนูเด็ดที่ร้านน่ะคืออะไรคะที่ที่ต้องมาที่ที่มาแล้วต้องทาน
เขาก็กินกันนะแกงเขียวหวานผัดปลาดุกอะไรนี่เขาก็ชอบกินกันน่ะ
อา ค่ะๆเอ่อหลังจากที่มีการนำเสนอเรื่องราวคุณป้าออกไป ในสื่อออนไลน์เลยแล้วออกไปแล้วมีคนมาตามมากินไหมคุณป้า
ก็มีเยอะ
อ๋อมีเยอะใช่ไหมคะอาอา
มันขายถูกอ่ะคน
ค่ะๆ
มากัน ป้าก็ขายไปของป้าอย่างนี้แหละ
อ๋อนอกจากถูกแล้วคืออร่อยด้วยเนาะคุณป้า
ก็ไม่รู้ป้าก็จะชมอร่อยป่ะ
อร่อยๆอาป้าแบบเชิญชวนลูกๆหลานๆที่อยากจะมาชิมหน่อยค่ะไงได้บ้างคะ
ป้าไม่เคยชวนใครเขามากันเอง
ไม่ อาอยากมาก็มาเนาะ <laughs> โอเคก็มาอุดหนุนคุณป้ากันได้นะคะ
ได้เขามากันเยอะวันนึงไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเป็นพันป้าขายมานานแล้วคนเขารู้แล้ว
อ๋อ เสาร์อาทิตย์เนาะ ค่ะ คุณป้าคิดว่าจะเปิดร้านไปถึงตอนไหนคะ
ป้ายังทำไหวป้าก็ทำทำไม่ไหวป้าก็หยุด
ค่ะๆอ๋อกินข้าวคุณร้านป้าแอ๋วบ่อยไหมคะ
ก็แล้วแต่อะค่ะ
ก็
ถ้าวันไหนมีเรียนแล้วว่างก็จะมากิน
อ๋อ อ๋อรู้สึกยังไงบ้างที่มีร้านข้าวแบบราคาเริ่มต้นเนี่ยสิบสองบาทอะไรอย่างเงี้ย
ถูกค่ะก็
เพราะว่าแบบว่าพวกหนูอยู่หอไงแล้วแบบ
อา
มันประหยัดอะค่ะแค่สิบสองบาทถ้ากับสองอย่างก็คือสิบห้าบาทก็ประหยัดกว่าแบบกินสามสิบสี่สิบอย่างนี้วันหนึ่งก็คือใช้แค่ค่าข้าวตอนเช้า กินมาจากบ้านที่นี่ก็สิบสองบาท แล้วก็จะประหยัดไปเยอะเลยวันหนึ่งไม่ต้องเป็นร้อยค่ะ
อืม นอกจากประหยัดแล้วอร่อยด้วยไหม
อร่อยค่ะ
เมนูที่หนูแบบรู้สึกว่าต้องถ้ามาแล้วต้องกินเลย คืออะไร
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานใช่ไหม
แล้วก็ผัดถั่วก็คือทุกวันเลย
ผัดถั่วหมายถึงผัดพริกใช่เปล่า
ทุกครั้ง ผัดพริกแกงค่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย คืออร่อยทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าเราสามารถฝากท้องที่นี่ได้แบบมื้อเช้ากลางวันเย็นได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
มีงบแค่ยี่สิบบาทก็คือกินได้ทั้งข้าวแล้วก็กินได้ทั้งไอติมขนมเลย
แล้วก็มีร้านขนมอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ อันนี้
ค่ะ
อันนี้กำลังจะซื้ออะไรกันคะเนี่ย อันนี้เป็น
ซื้อขนม
เส้น
โตเกียวหรืออะไรคะพี่
ค่ะเหมา
เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อโตเกียวใช่ป่ะนี่
เหมาปลาค่ะ
มาทีไรก็คือต้องโตเกียวตลอดเลยค่ะ
อ๋อ เป็นของหวานที่จะปิดท้ายใช่ไหมอ๋ออ่ะน้องน้องน้องเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยที่แบบว่าอาจจะอยู่ละแวกนี้หรือว่าอยากที่จะแบบว่าประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ได้
ให้มาทานร้านป้าแอ๋วกันเออ
ใครที่อยู่ละแวกแจ้งวัฒนะนะคะหรือว่าละแวก
ค่ะ
พี ไอ เอ็ม นะคะก็อยากให้มาลองชิมได้นะคะคือข้าวแกงราคาถูกแล้วก็อร่อยมากที่สำคัญก็คือแบบประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ